คนที่เคยทำได้ทุกอย่างเป็นหลักของครอบครัว แต่ทำไม่ได้สักอย่างจิตใจแย่มาก จากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ร่างกายขยับไม่ได้ ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยาส่งตัวไปที่ชลบุรี สแกนดูว่ากระดูกที่สปายที่สามสี่แตกทับเส้นประสาททำให้ร่างกายส่วนแขนขาขยับไม่ได้เลยก็มีการผ่าตัดจิตใจแย่มาก ต้องการให้ตัวเองดีขึ้นนะพยายามหาโรงพยาบาลหาที่สามารถเข้าไปพักได้กายภาพที่สม่ำเสมอเลย ก็มีน้องแนะนำโรงพยาบาลจอมเทียนที่นี่มีนักกายภาพนะ สามารถมาทุกวันได้วันละหนึ่งชั่วโมงเป็นการกายภาพที่แบบสม่ำเสมอ ตกลงมาที่โรงพยาบาลจอมเทียนเป็นแพ็กเกจรายเดือนกัน อาทิตย์แรกก็นอนกายภาพทำให้เองหมดเลย พอขึ้นสัปดาห์ที่สองมานักกายภาพคอยเพิ่มเติม คอยสั่งการบ้าน แล้วมันก็ขยับได้มากขึ้น พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับพอมันดีขึ้นกว่าเดิมก็เลยเป็นกำลังใจที่ให้นักกายภาพที่นี่ดูแลต่อสองเดือนสามารถพยุงเดินได้อะไรได้ก็ ถือว่าเป็นสองเดือนที่ดีมาก ถามเพื่อนหลายๆคนบอกว่าแต่ละคนที่โดนมาจะลุกมานั่งอย่างนี้ภายในสองเดือนนี้ยาก จับอะไรไม่ได้ก็จับได้แน่นขึ้นอย่างเงี้ย ซ้อมเขียนหนังสือพอเขียนได้จากแรกจับอะไรไม่ได้เลยอะมันก็รู้สึกดีขึ้นอะกำลังใจก็ตามมาทีนี้สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่มีคนดูแลรอบข้าง อันนี้ช่วยได้เยอะมากอะขาดไม่ได้เลย อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยพอคุยเหตุผลนี้ไปโรงพยาบาลนี้บอกมาเฝ้าด้วยกันอยู่ด้วยกันได้ อย่างนี้ข้อนี้เป็นข้อที่ดีครับครอบครัวที่มีมาอย่างเงี้ยอุ่นใจกว่า เห็นทุกวันอยู่ด้วยทุกวันนะครับทำให้เข้มแข็งขึ้นนะครับมีจิตใจที่ฮึดขึ้นหน่อย
งอได้สุดนะครับ งอได้สุด เหยียดได้สุด ตรงนี้กระดกได้เนาะ กระดกได้เต็มที่นะ กระดกได้ โอเค
หมอพยาบาลก็จะมาดูแลทุกวัน พยาบาลก็ช่วยดูแลตลอด สามารถกดเรียกขอฝากบอกนะครับจะเหมือนผมหรือใกล้เคียงกันด้วยอาการที่แบบว่าขยับตัวไม่ได้ จะด้วยประสาทหรือสมองอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งท้อแล้วหาที่ที่เราต้องการรักษาตัวเองฟักฟื้นตัวเอง โรงพยาบาลจอมเทียนในสังกัดเขตเมืองพัทยา ที่นี่ก็ทำได้หลายอย่าง มีนักกายภาพลงหาตัวคนไข้ได้ทุกวัน เป็นอีกหนึ่งที่ที่อยากจะให้ดูแล้วก็แนะนำจากประสบการณ์ตัวเองเลย อย่าเพิ่งท้อครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้ อย่างที่เราหวังไว้ครับ